ो सहा समभिनेमितसा उथान्तां क्षेमे करामुदित कोलसेन ना मान्थानादिमृति मा नाचितवामुदीन् त्वे च सामवतु ते शयमाङ्कला सा निमारातिरे कमभियोचितसा फलाति puram pada lawata mata mata tadaya kan pantisuta tantra vitana citta wamuniin tuatan te jasa pavatute ciamang kala nina latirin kacawaran katimata puatan tawani ตามปเสกวิธินาจิตตวามุนินัวตันเตชะสาปวตุเตชยมังภราณีโอขีตขาธรรมติหทัสสุธารุนันตังทวันติโยชนะปทานกุลิมาละวันตังอิทธิมิสังกตมโนจิตวามุนินวทตันเตชะสา ภพาวัตุเตชยมังคลานิการตวานักาตะมหุตระลามีวะคาพิณียาจินจายาทวตวจนานชนนกายามาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินทวตันเตชะสาพพาวัตุเตชยมังคลานิศาสจงวิหายมติสั चकवाभि ตัวอีตัวปฏิสวิธินาชิตตวามุนีตัวตันเตจะสาปวตุเตชยมังคลานิตัวคาดิติปุชเคณสุธาธาธรรมพรามมังวิสุทติชุติเมตรที่ปกาพิธานังยาณกติณาวิธินาชิตตวามุนีตัวตันเต สาปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุตชยมังคลาอาตะกาทาโยวาจโนทินาทิเนสระเตมะตาตีหิตวานันเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิขามายัญนรสะปัญย มหาการุณิโกนาโทอิตายสาปปานินางโพเรตวาปารมีสัพพาปตัวสมพัวทิมวตตมงเทเตนะสัจวาเชนะหัวตุเตจยามังคลัญจยานตัวหัวทียามวเลสักยานังนันทิวาตโนเอ เววัรตวันวิเชโยโหหิเชญาสุเชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโพคะเลอภิเสเกสะพะพุตานังอาคัปะตัวปะมัวตติสุนาขาตาสุมังกาลังสุปาภาตังสุหติตังสุขโนสุโมหตัว च सुयेतां ब्रह्मचारिषु पथाखिनां कायकं वाचा का मां पथाखिनां पथाखिनां मनोकामं प्रनीते पथाखिना पथाखिनानि नरपान्ता ते